คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่องพี่หมีหวดตุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาเล่นเกมตีตุ่นกันครั้งนึงนะด้วยทุน700นะครับผมในเว็บไซต์ lsm99 กันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปง่ายผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ โอเคมาวันนี้ก็มาที่ทุน700นะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวนะมันแตก delay เหรอ ทำไมตอนผมเจอกำลังจะกดเปลี่ยนพอกดหวยแป๊บหนึ่งอะแล้วพอจะกดเปลี่ยนนะมันแตกวะ หรือว่าภาพผมขึ้นช้านะยังไงก็บอกกันด้วยนะท่านผู้ชม อะไรวะอยู่ๆก็แบบอยู่ๆก็แตกต่อหน้าแล้วคือเราได้ด้วยไงอุ้ยโอเคตอนนี้มา2ตัวติดชอบว่ะ ตรงนี้ดิ
这不是真实会
ปา ติดเลยโอ้ยติดครับผมโอ้ยติดอีกแล้ว เนี่ยเหมือนมันดีเลย์เปล่าวะสงสัยอยู่เหมือนกันนะ โอเคค่อยๆกดไปครับผมอ่ะกดมา ไป โอเคได้ครับผม
这不是真。
โอเคมาอยู่ กระต่ายกระต่ายได้ครับผม ตอนนี้กำไรก็โอเคอยู่นะผมได้มาอยู่ที่ 1,100 นะ โอเคไป ตอนนี้เท่ากับว่าผมได้กำไรมา400แล้วเนี่ยเอาจริงๆ เดี๋ยวไม่เข้าอ้าว นี่ไงครับผมดันโหลดอีกน่าจะมีปัญหาที่อินเทอร์เน็ตผมเนี่ยรู้สึกว่ามันหน่วงๆอ่ะเกมอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเคกลับมาละมา น่าจะเป็นปัญหาที่เน็ตผมว่ะ โอเคไม่เป็นไรครับมาเล่นต่อได้นะตอนนี้ ไปอ้าว โอ้เป็นอีกแล้วอะไรวะ โอเคมา
这不是真。
อุ้ยโอเคมาถึงราชาก็ติดเลยครับผม โอ้โหแม่งหน่วงๆปุ๊บอยู่ๆราชาก็ติดตกใจเลยเนี่ย
这不是真。
โอ้ตาย โอ้โหตีมันทั้งหน่วงเนี้ยแหละ โอเคได้เดี๋ยวผม มา เอาว่าติดครับผมเหมือนติดทั้งคู่ทั้งอัศวินแล้วก็กระต่ายเลยนะก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับผมตอนนี้ก็ได้มา 2,000 นะครับแถมภาพค้างอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเจอแต่ปัญหาครับผมแต่ก็โอเคแล้วตอนนี้ก็ได้มาที่โอเคกลับมาแล้วผมก็ตอนนี้ก็ได้มาที่ 2,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะถ้ากับว่าคลิปนี้ผมได้กำไรมา 1,300 นะครับผมก็ถือว่าสวยงามมากแล้วงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าละกันนะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ